วันนี้พามาทานโปรตีนกันค่ะ สูตรใหม่นะคะ โปรตีน ใส่กับเอนชา เอนชาตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่นะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็เติมด้วยน้ำเย็นนะคะ ที่เราเตรียมไว้ รสชาติ เอนชาค่ะ ผสมโปรตีน รสชาติ ต้องลอง อร่อยค่ะ ถ้าเอนชาอย่างเดียวนะคะ ก็จะเปรี้ยวๆ ซีดเลยล่ะ